ว่ากันว่าครอบครัวที่มีแม่ที่มีความสุข คือครอบครัวที่ทุกคนมีความสุข การพยาบาลสตรีผู้เป็นแม่จึงถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ไม่แพ้กับการพยาบาลในสาขาอื่นๆ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรผดุงครรภ์ขั้นสูง เพื่อสร้างผดุงครรภ์ยุคใหม่ ที่ไม่เพียงแต่เก่งในการดูแลคุณแม่ แต่ยังสามารถบูรณาการความรู้ทางการผดุงครรภ์การดูแลสตรีในระยะตั้งครรภ์ระยะคลอด และระยะหลังคลอด รวมไปถึงการดูแลเด็กทารกและครอบครัว เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งคุณแม่และครอบครัวได้ ซึ่งคณะพยาบาลศาสตร์เลือกที่จะมอบหน้าที่การสอนให้กับคณาจารย์ที่มากด้วยประสบการณ์ และยังเชี่ยวชาญในการสอนโดยตรง ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างมหาบัณฑิตพยาบาลที่เปี่ยมคุณภาพ ทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ มีความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี อีกทั้งยังสามารถพัฒนางานวิจัย ต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาการผดุงครรภ์ต่อไปได้ไม่สิ้นสุด ที่ผ่านมาเราได้ผลิตมหาบัณฑิตที่เป็นความภาคภูมิใจออกมามากมาย และยังมีหลายๆ คนที่ได้ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญ บ้างได้รับรางวัลจากหน่วยงาน ทั้งในระดับจังหวัดและประเทศ ซึ่งนั่นสามารถบอกได้ถึงคุณภาพของหลักสูตรได้เป็นอย่างดี มาร่วมสร้างผดุงครรภ์ยุคใหม่กับเรา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจะทำการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหลักสูตร สอง ปีที่สามารถจบได้ตามเวลาที่กำหนด โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม และช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรด ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนิร์ส ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช